สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ แชร์ประสบการณ์ตรงเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Nubia V70 Max กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Nubia ในปี 2025 ตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,290 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 2,990 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องในการดีไซน์มีความสวยงามอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Nubia V70 Max มา ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์มาก ถือว่าในการเก็บ detail ตั้งแต่โมดูลกล้อง ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ นี่ให้ดูเลยว่าในการดีไซน์ถือว่าทำตัวรูปลักษณ์ด้านหลังออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ นี่ ถือว่าเป็นฝาหลังที่มีความพรีเมียมจริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าฝาหลังในการจัดวางตำแหน่งถือว่ามีความสมมาตรของตัวเครื่องพอสมควรเลย คุ้มมากกับงบ 2,290 บาทตัวนี้เลยนะครับ นี่จะมีโลโก้ของคำว่า Nubia นะครับ นี่ถือว่าดูดีมากสำหรับตัว body ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควร อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัว body ที่มีการดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ นี่อันนี้คือลำโพง 1 ตัว พร้อมตัวพอร์ต Type C ให้เรามา ซึ่งสามารถในการรองรับในการ fast charge สูงสุด 22.5 วัตต์ แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 ให้เรามา ก็ถือว่าสเปคเพียงพอมาก อันนี้ขอชื่นชมในตัว body นะที่ทำออกมามีความสวยงามจริงครับตัวนี้ให้มาคือแรม6 กิกนะครับ บวกเพิ่มอีก6 กิกได้เป็น12 กิก กับความจุให้มา 128 กิก ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับหน่วยความจำแล้วก็ตัวแรมให้มาบนพื้นฐานตัว Android 15 ถือว่าให้มาเพียงพอมากกับนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมากับตัว Android 15 ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยผมตัวนี้มีความ smooth มากกด touch ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงกับตัว Unisoc 7200 Octa Core ตัวนี้ความเร็วความแรงเช่นทั่วไปถือว่าเพียงพอจริงครับนี่ touch มีความ smooth มาก ซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึกว้าวกับตัวสเปคของตัวกล้องจริงครับ กล้องหลังให้มา 50 ล้านเป็นตัว AI Camera ให้มาถือว่าโอเคมาก พร้อมด้วยกล้องหน้า 8 ล้าน มีตัวในการตั้งค่าในการปรับโหมด Beauty ก็มีให้เราผมเรียบร้อยถือว่าสเปคกล้องหน้ากล้องหลังให้มาถือว่าเพียงพอมาก ซึ่งพีชอบมากกับตัวหน้าจอให้มา 6.9 นิ้ว กับหน้าจอ HD Plus กับหน้าจอ 120 Hz touch กดบอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ นี่ touch มีความ smooth มากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการกดในการ touch ของตัวนี้จริงครับ นี่ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยในการ touch นะครับ แล้วแบตก็ถือว่าอึดจริงครับ ให้มา 6,000 มิลลิแอมป์บอกเลยว่า 1 วันเพียงพอมากกับแบตตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่ามีความ smooth พอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้เรื่องแบตนะผม แล้วก็ UI ในการตั้งค่าตัวนี้ก็มีให้เราในการตั้งค่าเยอะแยะมากมายนะครับผมส่วนตัวพี่ทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมาก สามารถทำการ support ผ่านตัว Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ในการเชื่อมต่อก็ถือว่าเชื่อมต่อมีความรวดเร็วจริงครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัว Bluetooth เวอร์ชัน5 ก็เชื่อมต่อได้ผมนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียบพร้อมจริง อันนี้ก็คือคุณสมบัติในการตั้งค่าตัวการนำทางของระบบตัวนี้ก็มีการตั้งค่าแบบตัว 3 ปุ่มบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องหรือว่าใช้แบบตัวท่าทางก็ใช้งานได้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานมาให้เราครบจริงผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีก็รู้สึกว่าเพียงพอมาก มีตัว White Island นะครับ หรือว่าการใช้งานบริเวณด้านบนในการแจ้งเตือน ตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อยนะ ถือว่าฟังก์ชันให้มาครบจริงครับ มีการบันทึกวิดีโอหน้าจอ ตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อย คุณสมบัติบอกเลยว่าครบจบจริงครับ นี่ฟังก์ชันครบแน่นอนนะผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากนะครับ นี่ใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับ แล้วก็มีคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรมเดี๋ยวผม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับความจุ 128 กับตัว Nubia V70 Max กับ Android 15 กับ MyOS 15 นะผม ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลยกับงบ rate 2,000 ตัวนี้นะครับ นี่ใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวผมบอกเลยว่า work มากครับลำโพงก็ support เป็นลำโพงตัว DTS สามารถทำการปรับตัว Equalizer ของเสียงเพิ่มเติมจากเดิมได้ผมตัวนี้นะ ถือว่าให้มาโอเคมาก ผมมาดูว่าฟังก์ชันของตัวกล้องตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมให้ดูก่อนว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรกับกล้องหลัง 50 ล้านนะครับ นี่ อันนี้คือฟังก์ชันของตัวกล้องก็จะมีในการถ่ายวิดีโอผมให้เรามานะครับ แล้วก็มีตัว AI Cam แล้วก็มีแนวตั้ง มีการถ่ายที่ 50 ล้านนะครับ แล้วก็มีการถ่ายที่มันอื่นให้เรามา มีการถ่ายที่ด้วยตนเอง Panorama โฟกัสใหม่เวลาที่ว่างเลย QR code กลางคืน ซึ่งหมวดในการถ่ายรูปถือว่ามีให้เราครบแล้วก็จบเยอะแยะมากมายจริงครับอันนี้ขอชื่นชมกับฟังก์ชันของตัวนี้นะที่ให้เรามาโอเคมาก และพี่ชอบนะในการจับโฟกัสครับผมถือว่าในการจับโฟกัสทำออกมาได้ดูดีมากกับตัวรูปภาพนะครับนี่สีสันถือว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนี่ ดูดีดูดีอันนี้ถือว่าให้มาโอเคมากกับตัวนี้ผมที่พีทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็สามารถทำการถ่ายที่ความคมชัด 50 ล้านผมนี่ครับปึ๊บมาดูว่ารูปภาพจะเป็นยังไงบ้างทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังผม หลังจากที่ทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าสเปคของกล้องถือว่าให้มาโอเคมาก มีความคมชัดในการกดในการทัชจริงนะครับ นี่ รูปภาพดีมากเลยอ่ะ สีสันถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรผมกับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มาก ซึ่งพีก็ใช้งานมาตั้งแต่เปิดวางจำหน่าย Thai ถือว่าให้มาโอเคมากเลยนะครับ ดูดีมากกับงบ rate 2,000 นะครับ ถือว่า Nubia V70 Max ทำออกมาได้ลงตัวมากครับ touch ดีมากอะกับ touch 120 Hz ตัวนี้นะครับ แล้วก็กล้องหน้าผมมุมมองพีก็ถือว่ากล้องหน้าสีสันทำออกมาได้ ถือว่าดีพอสมควรในการจับโฟกัส เดี๋ยวผมกล้องหน้าดีนะ นี่อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ถือว่าโอเคมากเลยแหละกับงบ 2,290 บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมลำโพงตัวนี้ 1 ตัวมาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
You feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาพีรู้สึกว่าพีชอบตัวหน้าจอมาก รู้สึกว่าหน้าจอในการสู้แสงแล้วก็มีความแข็งแรงในการรองรับของตัว body ถือว่ามีความแข็งแรงป้องกันในการตกแห้งจริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าป้องกันดีมากตัว body ตัวเฟรมถือว่ามีความแข็งแรงในการจับงานประกอบถือว่านูเบียทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงคุ้มมากกับงบ rate 2,000 นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ